โอ้ย น่ารักทั้งนั้นเลย อย่างกับโปเกมอน จะตีลงได้ยังไงเนี่ย ทำ เฮ้ย กด RT เพื่อวิ่งเร็วได้ เพิ่งเห็น หลบหน่อย หลบหน่อย หลบ หลบ โอ้ โอ้ อย่า อย่า หลบนะ หลบ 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 โอเค มาถึงแล้ว อ๋อ เปิดให้เราเลยเว้ย ว้าว นี่มันอาณาจักร ที่แสนเงียบงัน โอ้ อ๋อ ถึง ริโอดอร์แล้ว auto save เรียบร้อย โอเค เมืองมันน่ารักอ่ะ อย่างนี้สิวะ คนไม่ค่อยเยอะเลยนะ แต่ก็พอดีแหละนะ มี quest ด้วย ไว้วันหลังนะ เฮ้ย ผมขออนุญาตเข้าไปพบกับราชาครับ เฮ้ย
Halt! Not so fast.
หยุดอยู่ตรงนั้นนะ
State your business.
เจ้ามาทำอะไรที่นี่ โอ้โห โอเค ฉันมาหาราชาเกี่ยวกับผู้กล้าแห่งแสงอะนะ <laughs> เฮ้ย
<laughs> Here, shake my hand, mate.
ขอจับมือหน่อยสินี่เป็นมุกที่
That's the funniest one I've heard all week.
ตลกที่สุดที่ฉันเคยได้ยินมาเลยนะในสัปดาห์นี้ เฮ้ย
Clear off, will ya?
กลับไป ซะ
We haven't got time for this kind of nonsense.
เราไม่มีเวลาสำหรับเรื่องตลกแบบนี้หรอกนะ เออ โชว์ของ
Oh, yeah.
Ah?
อ๋อ
What's that?
อะไรนะน่า อยากที่จะเอา
You want to show that pendant to the king, you say?
ไอ้เครื่องประดับนั้นให้กับราชาใช่ไหม
Uh-huh.
Ah.
เออ งั้นก็รอนี่สัก
Do you mind waiting here a minute?
แป๊บนะ ไอ้เครื่องประดับนั้นคืออะไรก็ยังไม่รู้เลย
Huh?
ฮะ
Ever so sorry for that little misunderstanding.
ขอโทษนะที่เราเข้าใจผิดเล็กน้อยนะ
Please, go right on through.
ไปต่อได้ เลยนะ ฝ่าบาท
His Majesty's waiting for you.
กำลังรอนายอยู่ <laughs> ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร เฮ้ย เข้ามาในปราสาท เอ้ย ราชา อยู่ไหน ฉันไม่อยากที่จะคุยกับใครทั้งนั้น ราชา ราชา อยู่ไหน ห้องนี้แน่เลย ห้องนี้ใช่ไหม ใช่ โอ้โห รอเป็นกระบวน อะไรล่ะเนี่ย ทำไมมีคนรอเราเยอะขนาดนี้ มองอะไร
That will be quite close enough.
หยุดอยู่แค่นั้นแหละครับ
Welcome to Heliodor Castle,
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปราสาทเฮริออดอร์นะครับ
friend.
The Jewel of Dundrasil.
อัญมณีของดันดาซิล แห่งห้องอะไรล่ะ
You are bold indeed to have made your way here alone, wanderer.
นายมาที่นี่คน เดียวใช่ไหมพ่อหนุ่ม ฉัน คือ
I am Carnelian,
คาเนเรียน
ruler of Heliodor.
ผู้ปกครองแห่งเฮริโอดอร์
How long have I waited for this day?
นานแค่ไหนแล้วนะที่ ฉัน รอวันนี้ให้มาถึง
And now, finally,
สุดท้ายเราก็ได้เจอกัน
we meet. Truly,
ช่างเป็นเกียรติ จริงๆ
it is an honor. The fact that you come here proffering the jewel and asking to speak with me personally
ที่นายมาที่นี่แล้วก็ โชว์สิ่งนี้แล้วก็อยากที่จะคุยกับฉันเป็นการส่วนตัว
would suggest that you know something of your true
คง
nature.
อนุมานได้ว่านายน่าจะรู้ความจริงเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของนายแล้วใช่ไหม งั้นเจ้าก็มีตา
I take it that you also bear the mark?
สัญลักษณ์นั่นด้วยใช่ไหม นี่เหรอ นี่ไง ฮะ
Yes, the mark of light.
สัญลักษณ์แห่งแสง ไม่ต้องเดาเลย
Then there is no doubt
นายคือเขาคนนั้น
you are he. Rejoice, dear subjects.
ได้เวลาฉลอง
The day is upon us at last.
ผู้ กล้าแห่งแสง กลับมาหาเราอีกรอบแล้ว
The Luminary walks among us once more.
บอกข้าสิ
Tell me, O Luminary,
ผู้กล้าแห่งแสง
where exactly is it that you hail from?
บอกข้ามา สิว่าเจ้าโตมาจาก ที่ไหน
I would so very much like to pay tribute to those who took you in and raised you.
ฉันเนี่ย ยินดี ปรีดาจริงๆ ที่จะ ตบ รางวัลให้พวกเขา ข้ามาจากหมู่บ้านคอปเปอร์สโตนนะที่ห่างไกล
I see.
ฉันเข้าใจแล้วคอปเปอร์สโตน ใช่ไหม
Cobblestone, you say?
แจสเปอร์ เจ้า รู้ที่นั่นรู้จักที่นั่นไหม
Jasper, you know of this place?
I do, my liege.
ข้ารู้จักฝ่าบาท
A village of provincial note is deep in the rocky south.
หมู่บ้านชาย ป่าลึกลงไปทางใต้ ถ้าฉะนั้น
Then I take it you know what to do.
เจ้าคงจะรู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรอย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ
Do not disappoint me.
Yes, my liege.
เอ้ย ทำไม ไม่ค่อยไว้ใจเลยวะไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย
Accursed luminary!
เจ้าผู้กล้าแห่งแสงที่ถูกสาป
I know not what your intent was in coming here alone, but whatever your wicked scheme, know that it shall not succeed!
ข้าไม่รู้หรอกนะ ว่าทำไมเจ้าถึง ตั้งใจมาที่ นี่คนเดียว แต่ไม่ว่าแผน ของเจ้าคือ อะไรจำไว้ซะ มันจะไม่มีวันสำเร็จ นั่นไงกูว่าแล้ว
Hendrik,
เฮนริก
take this cur,
จับเจ้านี่ไปขังไว้ในคุกที่ลึกที่สุด
this harbinger of calamity, and cast him into the furthest corner of the dungeon.
รู้ไว้ซะ
Know this.
ผู้กล้าแห่งแสงคือต้นตอ
The Luminary is the root of all evil and will bring naught but misery to our realm.
แห่งปีศาจ ทั้งหมด และจะนำพาหายนะมาที่ อาณาจักรของเรา
And why is this?
ทำไมเนี่ยหรอเหตุผลก็ง่ายนิดเดียว
The reason is simple.
เช่นเดียวกับแสง
Just as light is intertwined with darkness, so too
สว่างที่ผูกพันกับความมืด ผู้กล้าแห่งแสงก็ผูกพัน
is the Luminary intertwined with the Dread Lord of Shadows.
กับ ราชาแห่งเงาเช่นกัน
His coming
ถ้าเจ้ากลับมาก็แสดงว่า
heralds the resurrection of the Dark One.
ความมืดได้กลับมาแล้ว
Did you really think you could fool one as wise as His Majesty?
เจ้า คิดจริงๆหรอว่า จะหลอกราชา ของเราได้
It was your great misfortune to confront one who knows your true nature.
เป็นโชคร้ายของเจ้า ที่ต้องมา เจอกับคนที่รู้ท่าแท้ของเจ้า
Men,
ทหาร จับมันซะ
seize this wretch!
เชี่ย สุดท้ายคือมันเชื่อหรือว่า มันอะไรยังไงวะ แบบ ไอ้ โอ๊ย ที่เป็นห่วงไม่ได้เป็นห่วงอะไรเป็นห่วงหมู่บ้านเนี่ย สุดท้าย ชีวิตดีๆ ต้องมาจบในคุก บ้าเอ้ย เอ้ย เอ้ยไป เอ้ย เอาดาบไปด้วย อยู่นี่ เข้าไป เอ้ย เอ้ย ว่าเอ้ย
You claim to hail from Cobblestone.
นายบอกว่านายมาจากคอปเปอร์สโตนใช่ไหมเอาล่ะ นะ
Well, before the sun has set three times, we shall know the truth.
ก่อน ที่พระอาทิตย์จะตก ครบ 3 ครั้งแล้วก็เราจะรู้ความจริงกัน หลังจากนั้นแจส
By then,
เปอร์ก็จะกลับ
Jasper will have returned from his
มา พร้อมกับ
investigation.
ผลการสืบสวนของเขา
If I were you, Darkspawn,
ถ้าฉันเป็นนาย ฉันคงไม่ อยากอยู่จนถึงวัน
I would not expect to live beyond that day.
นั้น ตีนใครวะ ต้องเป็นเพื่อนใหม่เราแน่เลย บ้าเอ้ย เป็นห่วงคนที่หมู่บ้านชิบหายเลย โอเค Hero in Chain แล้วก็ถูกจับ อุตส่าห์หวังดี โวยวายโวยวายโวยวายฮะ โวยวาย ออกไปไม่ได้
Will you keep it down in there?
เงียบๆหน่อย ได้ไหม
Most folks they throw in here have the decency to wait a while before going stir crazy.
คน ส่วนใหญ่ที่ถูก ส่งมาลงมาที่นี่ นะ อีกแป๊บหนึ่งพวกเขาก็จะกลายเป็นบ้ากันไปหมด อะไรวะ <laughs> ไม่รู้ <laughs> นายลงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
What are you in for, anyhow?
ฮะ
You don't get free bed and board down here without having done something pretty bad.
ถ้านายไม่ทำอะไรที่มันโหดร้ายสุดๆแล้วก็คงไม่ต้องลงมาอยู่ที่นี่หรอกมั้งใช่ไหม <laughs> ฉันน่ะ
Wait,
ฮะ
did you say the Luminary?
ว่าไงนะ
You're serious?
นายบอกว่านายเป็นผู้กล้าแห่งแสงงั้นเหรอพูดจริงแล้วเนี่ย
You're telling me the Luminary has just shown up in the cell next to mine?
นี่นายจะบอกว่า ผู้กล้าแห่งแสงเนี่ย มาอยู่ต่อหน้าฉันงั้นเหรอนั่น บ้าไปแล้ว
This is crazy.
One plate of delicious gruel for the gentleman in the dungeon suite.
ข้ามาแล้ว เว้ย
Come and get it.
มาแล้วก็เอาไปซะ
Huh.
ตกใจ ก็ทำได้นี่วะ แล้วทำไมไม่หนีออกไปตั้งแต่ทีแรกวะ เข้าไปอยู่ข้างในแทนฉันซะ อะไรเนี่ย นายจะทำอะไรฉัน ฮะ
The Luminary? You're serious?
ผู้กล้าแห่งแสงงั้นเหรอ นายพูดจริงใช่ไหม เออสิวะ มองหน้า
So it's all happening just like the seer said it would.
งั้นก็หมายความว่าคำทำนายเป็นจริงสินะ
We'd better get out of here.
ออกไปข้างนอกกันดีกว่า พามพับพับพามพามพามพับพามพามพาม อ้าว <laughs> เข้ามาอยู่ได้แบบแค่เสี้ยววิก็ได้ออกไปแล้ว
Huh?
ฮะ มีคนมา
Wait here.
รอที่นี่นะ ฮึบ
You?
โอ้โหยังโหด
Don't worry, I didn't kill him. But he won't be waking up anytime soon.
อย่าห่วงไปเลยฉันยังไม่ได้ฆ่าเขานะแต่เขาคงไม่ตื่นขึ้นมาเร็วๆนี้หรอก
Things will get pretty hairy up ahead. You'd better take this.
เอานี่ไป
Oh, and I found this in a corner over there. I guess it's your stuff, right?
แล้วก็ฉันเจอนี่ที่ตรงมุมตรงนั้นเลยนะสงสัยคงเป็นของนายใช่ไหมโอเค
Me? I got this little beauty back, so now I'm pretty much unstoppable.
เอ้ยแล้วฉันก็ได้เจ้าหนูนี่ของฉันกลับคืนมาแล้วนะต่อไปนี้คงไม่มีใครหยุดฉันได้แล้วนะ
We better get out of here before any more of our tin-headed friends come knocking. Holler when you're ready to move out, okay?
เรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าก่อนที่พวกมันจะแห่กันมาบอกฉันนะถ้านายพร้อมแล้วโอเคไหม คบเพลิงนายช่วยฉันไว้ทำไมเนี่ยฮะนี่ไงอ๋อเราถูกรูทชุดไปก็เลยทำยังไงถึงจะเปิดประตูได้วะนายมีกุญแจไหมอะกุญแจอะกุญแจอุ๊ยจะเอากุญแจเอ้ยขุดหลุมไว้เหรอ
I spend ages digging this hole, and you just happen to show up the day I finish it? Heck of a coincidence.
เฮ้ยฉันใช้เวลานานมากเลยนะกว่าที่จะขุดหลุมนี้ได้แต่อยู่ๆนายก็โผล่ออกมาตอนที่ฉันขุดเสร็จแล้วเนี่ย บังเอิญจังเลยนะ
Guess I really was meant to help you out, just like the seer said.
หรือว่าหมายความว่าฉันมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะช่วยนายออกไปกันนะอย่างที่ผู้ทำนายเขาพูดไว้
Anyway, there'll be time to talk about all that later. In you go.
เออ ยังไงก็เถอะค่อยคุยกันทีหลังแล้วกันไปเลยเออไม่มีกุญแจมีกุญแจไหมมันมีกล่องอยู่ข้างในอ่ะกล่องเนี้ยเข้าไม่ได้อ่ะเอ้ยไม่เอาก็ได้ปะลงหลุมโอ้ยใต้ถ้ำอุ้ยอ๋อมันพังได้ฮึบเออเออ
The sewers, huh? Well, there must be a way out somewhere. Lead the way. I got your back.
ท่อระบายน้ำสินะ มันก็คงต้องมีทางออกสักทางเลยนะ นำไปเลย เดี๋ยวฉันระวังหลังให้ ก่อนอื่นเลยอะ บอกชื่อก่อนได้ไหมว่านายชื่ออะไร โอเค ท่อระบายน้ำข้างล่างฮะ นายมีชื่อไหมเพื่อน เอามันก็ต้องไม่มีแมปดิวะ เอ้ย ตรงนี้อะไรเนี่ย เสร็จโจร medical ล็อก เรียบร้อย หมุน หมุนสิ หมุนสิ จุดไฟได้ไหม จุดไฟไม่ได้เหรอ ไหนดูสิ มีอะไรไหมนะ เอ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย
There they are! You lot, over here!
พวกเขาอยู่นั่นไง ตรงนั้น ฮะ สามเหรอ
Damn it!
บ้าเอ้ ย
We better make ourselves scarce.
โอ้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 หันมุมกล้องให้ด้วย ไป ไปเลยทางนี้ ข้างหน้าก็มียาม ชิบหอย ขวาดิ โอ้ ซ้าย ขวา โอ้ อุ้ย ไม่ทันแล้ว บ้าเอ้ย อ๋อ ตามไป ดับไฟ <laughs> ไอ้งั่งเอ้ย แค่นี้ก็ไม่เห็นฉัน รีบไปเร็ว ไปเลย เอา โอ้ย โอ้ย มันหันมาพอดี บ้าเอ้ย โอ้ยหก สเปล สเปล มา ตัวนี้ ไป เฮ้ย 10ตายซะ โอเค แท็กติกก่อน follow order สิวะ โอเค ตีธรรมดา ตีธรรมดาไปดี ไม่ตายเหรอ อุ้ย ตีคู่เลยเหรอ นี่หรือว่าเรายังสั่งไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่
Who else wants some?
เป็นพวกเราใช่ไหม เป็นไปได้ มันหันมาพอดีอะ ป้าเอ้ย ไป มีคน ตามฉันมา ฮึบ เนี่ยให้ตาม แล้วก็รอดคนเดียว นี่ไง นี่ไง มันไม่ได้ไง นี่ไง ต้องรอไง เอ้ย มาเร็ว อ๋อ มันต้องรอจังหวะ เออ สวย สวย รอ โอเคไหม โอ้โหซ่อนตรงนี้ โอเค อะไรวะ ฮะ ป่าเอ้ย
Huh?
ฮะล้อมหน้าล้อมหลัง
These guys don't give up, do they?
พวกนี้ไม่ยอมแพ้จริงๆเลยนะ อุ้ยอุ้ยพัง สะพานจะพังเหรอเอ้ยเอ้ยจะพัง What
Seriously?
เอาจริงดิ เฮ้ย โอ้โหล่วง โอ้โห เฮ้ย บ้าเอ้ย บอกแล้วว่าจะกินเยอะไง นึกว่าหนังจีน เฮ้ย เฮ้ย
You okay?
นายโอเคไหม
Looks like we shook the guards at least.
ดูเหมือนว่าอย่างน้อยเราก็ หนีจากพวกนั้นได้นะ แล้วเราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย นั่นน่ะสิ
And that looks like a way out. Maybe our luck's about to change.
ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะเป็นทางออกนะ โชคดีชะมัดเลย ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นจุด save นะ โชคดีชะมัดเลย จุด save นี่ไง ขอ save ก่อน อ่ะไม่มีฮิวอ่ะไม่มีก็ไม่มีไป ออกไปข้างนอกกันดีกว่าวิ่งเร็วได้ปะโอ้นี่ไงวิ่งเร็วได้เอ้ย อะไรอ่ะ เดินเบาเบา อะไรวะมังกรเหรอ Dragon ไง Dragon Quest ไง โอ้โหเอาจริงดิ
Wait, there's something there.
หยุดก่อน นี่มันถ้ำมังกรนี่หว่า ไม่ใช่ทางออกแต่เป็นทางเข้าเว้ย โห โอ้โห หางหางลูกหาง ฮะโอ้ยแดก เกือบ
If we stand and fight, we're dead. Let's get the heck out of here.
ถ้าเราสู้เราก็มีหวังตายแง่เลยออกไปจากนี่กันดีกว่า อุ้ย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  ไปไหนอะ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 หมุนหมุนหมุนไม่ได้หมุนไม่ได้ หมุนไม่ได้วิ่งเร็วสิวะโอ้ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้โห โดด โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาไงดีอะ
Well, here goes nothing.
เอาไงดีโดดแล้วกันนะ ไปอึ๊บ
<sighs>
เฮ้ย
Whew. I think we gave it the slip. Huh?
หลุดหรือยังไม่หลุด
I spoke too soon.
เฮ้ยยังไม่หลุดเหรอเนี่ย วิ่งอีกแล้วอ่ะ วิ่งเอาเร็วไปไป โอ้โหตัวเบิ้ลเริ่มเลย เราตัวเท่าเล็บมันเองมั้งเนี่ย ไปเร็วทุกคนทุกคนวิ่งวิ่ง โอ้ยเพื่อนเราไปไหนแล้ววะเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้วิ่งกันหมดเลย โอ้โหชนพังพังหมดพังหมดอุ้ยอุ้ยอุ้ยทางนี้ทางนี้หาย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  โอ้โห อีกไกลไหมเนี่ย โอ้โหจะทันแล้วเนี่ย เออนี่ รอดแล้วรอด บ้าเฮ้ย พวกมันไปไหนแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ย แล้วจริงๆเลยไอ้พวกตัวจิ๋ว นั่นนะ
Has it gone?
มันไปหรือยังนะ
Whew. That was way too close for comfort.
เกือบแล้วนะเนี่ย
What's that thing doing under the castle anyway? Well, whatever. We should get going.
แล้วอีนั่นมันมาอยู่ใต้ ปราสาทได้ยังไงเนี่ยแต่ช่างเถอะ เราไปกันดีกว่า โอเคไปก่อน ค่อยว่ากัน
Uh-oh.
โอ้โอ What? โอ้โห วิ่งสิลูกวิ่ง เอาต้องกดลืมกด เป็นจุน เออ อะไรครับเนี่ย
<coughs> We made it. Just. I don't know how much more of this I can take.
เฮ้ยเราทำได้ฉันไม่รู้หรอกนะว่าฉันจะไหวไปได้แค่ไหนเนี่ย
Huh?
ฮะ โอ้ย
There he is,
พวกมันอยู่นั่น
the Darkspawn.
Darkspawn ไป โอ้ย
Ah, me and my big mouth.
โอ้ย
Move! Now!
ไปเถอะไป โหหนีเสือป่าจระเข้ชัดๆวิ่งวิ่งวิ่งไปพี่ตูน วิ่งไปพี่ตูน
Oh, looks like our luck finally ran out.
โอ้ย โหออกมาได้แล้ว โห นี่สิวะ
There they are!
พวกเขาอยู่นั่น
We've got 'em now.
เราเจอพวกเขาแล้วตอนนี้
No way back, huh?
ไม่มีที่ให้หนีแล้ว
If they catch us, we're dead meat.
ถ้าพวกมันจับเราได้เราได้ตายแง่เลย
Hold!
แล้วก็ ค่อยๆเฮ้ย กี่คนวะเนี่ย
Let's do this.
ทำกันเถอะ
I believe in you.
ฉันเชื่อในนาย นะ
I believe in the Luminary. I don't have much choice.
ฉันเชื่อในผู้กล้าแห่งแสง ฉันไม่มีทางเลือกมากนัก
Come on!
ไม่เอานะ
Let's not do anything stupid now.
อย่าทำอะไรโง่ๆนะ
The name's Eric, by the way.
ฉันชื่อว่าเอริก
<laughs>
ไป โอ้โหสีนี้ ยังสวย โอเคครับสรุปตายคู่เกมจบแล้วครับทุกคน
Wake up, lazy bones.
เอ้ยตื่นได้แล้วพนุ่มขี้เกียจ
Come on, up you get.
ไม่เอาหน้าตื่นสักทีเถอะหน้า